สบายดีและสวัสดี FC หมดสุผู้สุคน วันนี้พ่อลาก็สิยัดหมอน ยัดหมอนไว้ ได้งิ้วสิยัดหมอนกัน <coughs> งิ้วสามสี่สอบ งิ้ว 10 กว่าสอบพุ้น ได้หมอนก็ยัดหมอน นี่ก็ใส่ข้างในมัน สิยัดหมอนก็ต้องปิดตาปิดดัง เดี๋ยวงิ้วเข้าดังนะ ปิดหูปิดตาคือโจร <laughs> ต้องปิดดังก่อน งิ้วสิเข้าดัง เพราะว่าพ่อลาเป็นภูมิแพ้อยู่ ยัดหมอน ยัดหมอนพี่น้องเอ้ย
มันว่าล้างในเด้อว่ะ
รุ่นนี้มีเป็น 10 ฮูดหมอน
เอาเลยได้
เวียดมาเลย เขาคอยดอนคอยดำ
มีแมวแลกกันสามบ่ มีหมามีแมวแลกบ่ แลกหมาเด้อ
ปิดดังปิดตา นี่เข้าดัง บ่ยัดแน่ แล้วแน่นะ เจ็บคอ หมุนสูงแล้วครับ บ่ได้เอาใหญ่ เอาส่ำนี้พอดี ไปตากแดดแล้วก็เทให้มันเสมอกัน นอนพี่น้อง หมอน หมอน ในสอบงิ้วก็ได้ งิ้วก็ 10 กระสอบพอแล้ว 10 กระสอบงิ้วก็ดี เอามาลงสามสอบกัน พอดีนอนครับ พอดีหมุน หมอนอีกบัดนี้ <coughs> มือใหญ่หมอนทว่าลม ได้ตอนนี้ มือบ่ยันหมอนพัดบ่ลม บัดมือยันหมอนพัดบ่จักลมจักหยัง โอ้ โอเค เออ สิยัดต่ออีก หมอนก็มีแต่หน่วยงามๆ เลยนะ มันจะได้งามอยู่บ่